คลิปนี้เรามาอัปเดต หาดลับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะมีอาหาร อะไรใหม่ๆน่ากินบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ
ทนไหวไหม
ง่ายๆหมึกช็อตยังมีอยู่นะครับ ตัวใหญ่ๆเลย โอเค ร้าน อันนี้ปู ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาเก๋าค่ะตัวเอง
ปลาเก๋า นะครับ หอยแครงก็มี หอยเชลล์ก็มี
กุ้งสองตัวหอยนางรมนั้นเดี๋ยวผมยำให้เลย
รับอะไรไปทานไหมจ้าดูก่อนได้นะคะ ทุกอย่างร้อยเดียวเลยจ้า ลาแรกกุ้งแช่กุ้งดองมีนะคะ สอบถามได้นะจ๊ะทุกอย่างร้อยเดียวเลยจ้า
วันนี้เรามาช่วงบ่ายนะครับ ร้านนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปกินหมึกช็อตดีกว่า
สามโตจ้ะ มึงบ่กินกูจะบังคับมึงกินกูบ่กินเลย
เดี๋ยวเรากินร้านนี้ดีกว่านะ โอเค ตอนนี้เรา สั่งหมึกช็อต burn นะครับ ตัวนี้ตัวละห้าสิบนะครับ เราสั่งไปสี่ตัว
เอา
มาดูวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวมา burn ฝั่งนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ได้หมึกช็อตมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชิม หมึกช็อตแบบ burn นะครับตัวนี้ อื้อหือ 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 สั่งมาสี่ตัวนะครับ อ๋อ อร่อยมาก สดๆเลยนะครับ ตายเมื่อกี้เลย อืม ตัวที่สาม อืม สดๆเลย เดี๋ยวจะลองสั่งแบบ ไม่ใส่น้ำจิ้มนะครับ ตอนนี้ราดน้ำจิ้มมาแล้ว อืม เนื้อขาวๆอ่ะ อืม อื้อฮือ เดี๋ยวลองสั่งแบบ ไม่ราดน้ำจิ้มนะครับ เบิร์นเฉยๆนะครับ โอเค อันนี้แบบ ไม่ใส่น้ำจิ้มนะครับ อีกสี่ตัว ชิมความหวานนะครับอืม อันนี้สดๆเลย วิญญาณยังอยู่แถวนี้อยู่นะครับ อืม มันมีความเค็มของ น้ำทะเลอยู่นะครับแล้วก็ความหวานของ ตัวปลาหมึกนะครับที่สดๆอยู่นะครับ อืม หมึกดำๆนะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเรามาชิม กับน้ำจิ้มตัวนี้นะครับ ใส่เขาเรียกอะไรนะโชยุ กับวาซาบินะครับ อืม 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 หมึกแตก
แม่ค้าร้อยเดียวนะจ้า
อืม สองตัว วิธีการกินที่ถูกต้องนะครับ ต้องกินหัวมันก่อนนะครับ <laughs> ถ้ากินด้านนี้ก่อนนะครับ หมึก เต็มมือเลย หมึกมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อืมโอเค อืม
ไม่ไอ้ต่อยไม่ได้กลับพร้อมลูกตู
อืม สรุปคือจิ้มดีกว่าครับ อืม ตัวสุดท้าย อืม สำลีด้วย อืม
burn แบบนั้นดีกว่า
ลองกินสดๆดูนะครับ
burn ที่แบบไม่มีหมึกอะ
ปลาหมึกหวานมาก อืม หมดแล้ว
น่ากลัว
<laughs> โอเค โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก พามาดูหาดลับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ มีหมึกช็อตเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีอะไร ใหม่ๆมานะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ เข้ามาที่หาดนี้ได้นะครับ พิมพ์ใน Google Map นะครับ หาดลับซาซิมินะครับ พัทยานะครับ ข้างๆโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์นะครับ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย